สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์นะฮะวิดีโอนี้เป็นเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ คณิตประยุกต์ 1 A-Level ปี 66 นะครับ ซึ่งเป็นข้อที่ 2 ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนจริงผสม ตรรกศาสตร์นิดหน่อยนะฮะก็ผสมแบบไม่ลึกมาก ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเราจะต้องแก้เซต A ให้ได้ก่อน ซึ่งมันจะเป็นเรื่องของค่าสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่แม่นเรื่องค่าสัมบูรณ์ก็ต้องไปฟิตซ้อมมาก่อน โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยนะฮะ โจทย์ข้อ 2 นะครับ เขาบอกว่าให้ A เนี่ยเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็น x x เนี่ยอยู่ในสมาชิกของ z นะครับ z ตัวนี้ก็คือจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มทุกชนิด เต็มลบ เต็มศูนย์เต็มบวก แล้วเขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ 2x บวก 3 จะน้อยกว่า 2 คูณค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ 5 นี่เดี๋ยวเราต้องแก้ออกมาเพื่อให้รู้ว่า a เนี่ยมีสมาชิกเป็นอย่างไร กับอีกเซตหนึ่งก็คือเซต b นะครับเขาบอกว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนจริง จำนวนจริงก็คือทั้งหมดเลยนะฮะจำนวนแบบละเอียดเลย ทั้งเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกทศนิยมเศษส่วนอตรรกยะตรรกยะใช่หมดเลยนะ จำนวนจริงที่อยู่ระหว่าง 0 ถึง 5 แต่ไม่เอา 0 ไม่เอา 5 เพราะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้กขคเรายังไม่ต้องดูนะครับ น้องๆไปแก้ สมการของ A มาก่อน นะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะครับ ในเซตของ A นะครับ เราจะต้องใช้เทคนิคการแก้อสมการ นะจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือค่าสัมบูรณ์ของ 2x บวก 3 แล้วก็น้อยกว่า 2 คูณกับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ 5 นะฮะแก้ตัวนี้ก่อนนะ เจ้า ค่าสัมบูรณ์ตัวนี้นะครับ มันมีวิธีการแก้อยู่หลายวิธีนะ บางคนจะใช้แยกกรณี บางคนใช้เส้นจำนวนหรือว่าเงื่อนไขต่างๆ แต่ถ้ามันเป็นค่าสัมบูรณ์ทั้งสองข้าง แล้วเป็นข้างหน้าเป็นเครื่องหมายบวกทั้งคู่ แบบนี้วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับ ก็คือให้เราเนี่ยยกกำลังสองนะ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง อันนี้จะง่ายสุดสำหรับข้อนี้ เพราะว่ามันไม่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขเลย ว่าอยู่กรณี 1 กรณี 2 ไม่ต้อง อันนี้มันผ่านหมดเลยนะครับ ผ่านตลอด แล้วเราก็ทำการยกกำลังสองเพื่อให้หลุดจากค่าสัมบูรณ์ต่างๆ มันก็จะอยู่ในรูปนี้นะ ซ้ายเป็นอย่างนี้ แล้วก็ข้างขวานะครับ ก็ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบ5เนี่ยเมื่อยกกำลังสองแล้วมันก็จะเป็น 4 แล้วก็คูณกับ x ลบ5กำลังสอง นะ จะอยู่ในฟอร์มนี้ หรือใครจะเอา 4 เนี่ยคูณเข้าไปก็ได้นะ แต่เดี๋ยวก่อนละกันเอาไว้อย่างนี้ก่อน ทีนี้พอเรายกกำลังสองเสร็จแล้วนะครับ เราก็ย้ายมาข้างเดียวกัน นะย้ายให้มาอยู่เป็นกำลังสองสองก้อนทันไหม อย่างนี้นะ4แล้วก็ครูก๊อบเขียนเป็นอย่างนี้เนาะ2คูณกับ x ลบ5นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ จะได้ยกกำลังสองร่วมกัน นะเมื่อย้ายกลับมาหมดมันก็จะกลายเป็น0ทางขวาใช่ไหมประมาณนี้นะครับเมื่อย้ายมาแล้วนะ พอย้ายมาเสร็จปั๊บมันก็จะอยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสองก็คือหน้ายกกำลังสองลบกับหลังยกกำลังสองจำได้ไหม ถ้ามันอยู่ในรูปนี้เราก็จะสามารถแยกเป็นอะไรฮะหน้า ลบหลังใช่ไหมอันนี้คือหน้าลบหลัง นะครับแล้วก็คูณกับหน้า นะบวกหลัง ทันไหมครับ ที่เรายกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อที่จะแยกตัวประกอบแบบนี้นะมันก็จะคิดง่ายหน่อยโดยการ แตกวงเล็บข้างในนะครับค่อยๆดูเนาะเป็นเท่าไหร่ 2x บวก3ลบ 2x บวก10ใช่ปะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 2x บวก3บวกกับ 2x ลบ10เห็นไหมเลขมันจะไม่ยากนะฮะ ตัว 2x ลบ 2x หมดไป10กับ3รวมกันก็จะเป็น13นะวงเล็บแรกเสร็จแล้ว วงเล็บหลังเนาะรวมกันก็จะเป็น 4x ลบ7แล้วก็น้อยกว่า0นะฮะ เราก็เอา13หารตลอดนะเพราะ13มันเป็นบวกก็ตัดทิ้งไป ข้างขวาก็เหลือ0น้องๆก็จะได้เป็นอะไรฮะ 4x ลบ7น้อยกว่า0แล้วก็ x ตัวเดียวก็จะน้อยกว่า7ส่วน4เนี่ยคือค่า x ของเซต A ที่ผ่านการตรวจสอบเงื่อนไขมาแล้วทั้งหมด เห็นไหมถ้าเราใช้วิธียกกำลังสองทั้งสองข้างมันก็จะง่ายแต่ว่ายกได้ทุกข้อไหมเนี่ยต้องเช็คนะครับน้องๆต้องตรวจสอบด้วยว่าข้อนั้นเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกทั้งสองข้างไหม นะครับหรือว่าเป็นบวกอันลบอันถ้าบวกอันลบอันอย่าไปยกถ้าบวกอันลบอันมีวิธีอื่นนะครับแต่ถ้ามันเป็นลบทั้งคู่ ถ้ามันเป็นลบสองข้างเนี่ยเราก็เอาลบคูณตลอดก่อนแล้วกลับเครื่องหมายแล้วค่อยยกกำลังสอง อธิบายแบบเร็วๆเป็นแบบนั้น ทีนี้เซต A เนี่ยเป็น x ที่น้อยกว่า7ส่วน4นะครับให้ระวังนิดนึงเดี๋ยวไปดูกัน ในขณะที่เซต B เนี่ยมันอยู่ระหว่าง0ถึง5นะครับครูก๊อบก็จะมาตรงนี้แล้วนะ มาดูต่อตรงนี้นะเดี๋ยวครูก๊อบจะเอาเซต A กับเซต B เนี่ยมาเขียนเทียบกันนะฮะเขียนเทียบกันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้น้อยกว่า7ส่วน4นะครับครูก๊อบก็เขียนเส้นจำนวนก่อนเนาะ เส้นจำนวนนะฮะ เสร็จแล้วเซต A เนี่ย7ส่วน4มันประมาณไหนน้องๆ7ส่วน4มันก็คือ4 1 4ใช่ไหมกว่าๆใช่ไหม มันคือ1กว่าๆเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้คือ1นะครับ ตรงนี้คือ2แล้วก็3 4 5ไปทางซ้ายมันก็จะเป็น0แล้วก็เป็นลบ1ลบ2ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราเอาเซต A เนี่ยนะฮะมาใส่ในเส้นจำนวน เนื่องจากว่า A เนี่ยมันเป็นเลขที่น้อยกว่าเศษ7ส่วน4คือต้องไปทางซ้ายใช่ไหมไปทางซ้าย แต่ความที่ ไปทางซ้ายเนี่ยแต่โจทย์เขาบอกอย่างนี้อย่าลืมนะ A เนี่ยต้องเอาแต่จำนวนเต็มเห็นไหม น้อยกว่า7ส่วน4แต่นับเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น A เนี่ยเรา1กว่าๆใช่ไหม7ส่วน4มันคือ1กว่าๆถ้าจะนับเฉพาะจำนวนเต็มที่น้อยกว่านี้ก็คือทางนี้ถูกไหม1ถูกไหมครับแล้วก็ นับเฉพาะจำนวนเต็มนะ0แล้วก็ลบ1แล้วก็ ลบ2เอาเฉพาะจำนวนเต็ม ไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ นี่คือเซต A นะครับนี่คือเซต A ในขณะที่เซต B เนี่ยเป็นไงฮะเซต B ก็ง่ายๆเลยคือ นี่มากกว่า0เนี่ยน้อยกว่า5มันก็คืออะไรฮะ0อยู่ตรงไหนอ่ะ0คือตรงนี้แต่ไม่เอา0 5อยู่ตรงนี้แต่ไม่เอา5เซต B มันคือตรงนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเซต B อันนี้คือเซต A เห็นป่ะ นะครับเพราะฉะนั้น B อยู่แถวบน A อยู่แถวล่าง เห็นไหมเราต้องระวังเรื่องชนิดของจำนวนด้วยอย่ามองข้าม ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แล้วว่าเซต A เป็นอย่างนี้เซต B เป็นอย่างนี้แล้วเรา มาพิจารณากขคกันนะครับเริ่มจากข้อกอไก่ก่อนเขาบอกว่าสมาชิกของ A เนี่ยที่มีค่ามากที่สุดคือ0เนื่องจาก A มันเป็นจำนวนเต็มอะครับน้องๆเนี่ย เนื่องจาก A มันเป็นจำนวนเต็มแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นสมาชิกที่มากที่สุด ที่เป็นจำนวนเต็มของ A คือ0ปรากฏว่า ไม่ใช่เนาะ เราเจอตัวที่มากกว่านี้หนึ่งคือเลข1เห็นไหมเราเจอเลข1ดังนั้นข้อแรกอะพูดผิด ถูกไหมฮะ ข้อกอไก่เนี่ยพูดผิดว่าเลขที่มากที่สุดในเซต A มันคือ1ไม่ใช่0เห็นไหมฮะถ้าเราไม่รอบคอบเราอาจจะ พลาดไปตอบได้ว่าถูก <laughs> อะไรเงี้ย ต่อมาข้อขอไข่นะครับเขาบอกว่าเอาเซต A ลบเซต B ได้เซตอนันต์เดี๋ยวก่อน A ลบ B คืออะไร A ลบ B มันคือ สมาชิกที่อยู่ใน A แต่ ไม่อยู่ใน B ใช่ป่ะ นะฮะ การเอาเซตลบกันมีความหมายว่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B มันเยอะถึงขนาดเป็นอนันต์เลยหรือเปล่าไปดูกัน นะฮะ สมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B เราเริ่มตั้งแต่ตัวไหนครับน้องๆอะไรที่อยู่ใน A แล้วไม่อยู่ใน B ตัวแรกก็คืออะไร0ใช่ป่ะ เนี่ยอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B นะครับถัดมาก็ลบ1เห็นไหมเริ่มล้นแล้วนะอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถัดมาก็ลบ2แล้วก็ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นลบ infinity ได้ใช่ไหม ฉะนั้นสมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ถือว่ามีจำนวนอนันต์ได้ไหม เนาะได้ครับได้นะครูก๊อบตอบเองนะ ตอบว่าใช่ครับเซต A ลบเซต B นะเป็นเซตอนันต์ถูกต้องครับข้อขอไข่ถูก โอเคนะฮะ ทีเนี้ยมาถึงข้อขอควายละ ข้อคอควายนี่อ่านว่าอะไร ตรรกศาสตร์มาแบบเบเบเนาะ หน้าตาเหมือนตัว A กับหัวให้อ่านว่า all จำไว้นะเหมือนตัว A แปลว่า all all คือทั้งหมดนะครับ for all นะ for all ก็อ่านว่าสำหรับ x ทุกตัว ถ้าไอ้เครื่องหมายนี้อ่านว่าถ้าแล้วใช่ไหมถ้าแล้วถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x จะต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วย เนี่ย นะฮะ ฟังดีๆนะ ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x จะต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วย จริงหรือเท็จ ตอบก่อน สมาชิกตัวใดก็ตาม อยู่ใน A เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่ะเนี่ยอยู่ใน A แล้วมันจำเป็นต้องอยู่ใน B ไหม ไม่จำเป็น ใช่ไหมไม่จำเป็นเลยเพราะฉะนั้นสมาชิกที่อยู่ใน A นะฮะไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ใน B ก็แสดงว่ามันอาจจะมีบางตัวที่อยู่ใน A แล้วไม่อยู่ใน B ดังนั้น ประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นเท็จ ช้าก่อนนะน้องๆค่อยๆฟัง ประโยคตรรกศาสตร์ประโยคนี้เป็นเท็จ ข้อคอควายเขาก็เลยบอกว่า ประโยคนี้ทั้งประโยคมีค่าความจริงเป็นเท็จ แสดงว่าพูดถูก ใช่ไหม <laughs> เข้าใจไหมฮะ ประโยคตรรกศาสตร์ทั้งประโยคนี้เป็นเท็จ คอควายเขาบอกว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จด้วยแสดงว่าเขาพูดถูก งั้นคอควายถูกต้องครับ เขาพูดถูก <laughs> เข้าใจนะ ดูซ้ำๆอีกรอบหนึ่ง สรุปข้อนี้นะครับกผิดขอถูกคอถูกนะครับ ก็เลยตอบช้อยที่ 4 นะครับ ขอคอถูกต้อง ฟังทันไหม นะข้อนี้นะ ตอบว่าข้อขอไข่กับข้อคอควายถูกต้อง อย่างนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ความยากอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้ครูก็ว่า แก้ สมการค่าสัมบูรณ์ยากนะครับ แล้วก็การพิจารณาตรงตรรกศาสตร์ข้อคอควายอาจจะยากสำหรับน้องบางคนที่ไม่คุ้นชินกับตรรกศาสตร์เท่าไหร่ แต่ถ้าใครเรียนสายวิทย์หรือว่าเรียนทั้งคณิตเพิ่มเติมพื้นฐานเรียนทั้งสองอัน ก็ต้องเจอมาพอตัวแหละนะครับ โอเคเนาะ อ่ะข้อนี้ก็ลองไปซ้อมทำดูนะครับตรรกศาสตร์เนี่ยจะออกประมาณ 2 ข้อใน A-level นะครับ มันก็จะมีอย่างข้อนี้มีผสมมานิดนึง แล้วก็ข้อถัดไปก็จะเป็นตรรกศาสตร์อีกข้อหนึ่งหรืออาจจะไปผสมอยู่ในข้ออื่นอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า โจทย์เนี่ยมันมีแค่ 30 ข้อ แต่ให้เวลา 90 นาทีต้องเร็วนะ ตกข้อ 3 นาทีน้องๆต้อง speed สูงๆนิดนึง แล้วถ้าเขาจะออกข้อสอบให้มันครอบคลุมเนื้อหาม.4 ม.5 ม.6 เขาก็เลยจำเป็นว่า 1 ข้ออาจจะต้องออกหลายเรื่องหน่อย เพื่อให้มันครอบคลุมความรู้พื้นฐานม.ปลาย โอเคนะครับ ลองซ้อมทำดูนะ หวังว่าคงมีความเข้าใจ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันได้อย่างสุภาพนะครับ เราอยู่ในสังคมของการเรียนรู้อย่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามอย่ายกตนข่มท่าน นะให้ตั้งคำถามด้วยการให้เกียรติเพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตัวเอง โอเคไหมครับ เพราะการที่เรากดให้ใครต่ำลงไม่ทำให้เราสูงขึ้น เนาะก็พยายาม ข่มจิตข่มใจตัวเองนิดนึงนะครับ เวลาเจอสิ่งที่เรามั่นใจว่าถูกค่อยๆแทรกตัวเข้าไปตั้งคำถามอย่างเหมาะสม นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรียนรู้เราได้ประโยชน์เอาไปใช้นะโอเคครับ ก็ข้อนี้ก็คงจบประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องครูก๊อบตามช่องทางที่อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆ และอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ดูคลิปอื่นๆที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ